สุดยอดวิชาเด็ดของหลวงปู่ศุข เสกทหารให้กลายเป็นจระเข้ เผยเรื่องเล่ากรมหลวงชุมพรกับหลวงปู่ศุข สุดยอดขมังเวทแห่งประวัติศาสตร์ไทย เป็นที่รู้กันทั่วไปว่า สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภรณ์เกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ พระบิดาของ ราชนาวีไทยนั้นส่งเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่งและฝากตัวเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิใกล้ชิดของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ผู้โด่งดังในเรื่องไสยเวท ถ้ากล่าวถึงกรมหลวงชุมพรก็เว้นเสียไม่ได้จะกล่าวถึงหลวงปู่ศุข ถ้ากล่าวถึงหลวงปู่ศุขก็เว้นเสียไม่ได้เช่นกันที่จะต้องเล่าถึงกรมหลวงชุมพร ความสัมพันธ์ของศิษย์และอาจารย์คู่นี้เริ่มขึ้นเสด็จในกรมเสด็จประพาสทางน้ำ โดยมีเรือกลไฟลากจูงพระที่นั่งขึ้นไปทางเหนือ และไปจอดหุงต้มแกงกันที่หน้าวัดปากคลองมะขามเฒ่า เผอิญวันนั้นหลวงปู่ศุขใช้เด็กวัดไปตัดหญ้าที่ดงกล้วย เด็กเห็นหัวปลีอยู่เจ็ดแปดหัว จึงตัดกองไว้ ตกบ่ายหลวงปู่ศุขเดินลงไปดูเด็กตัดหญ้า เห็นหัวปีกองอยู่จึงนั่งลงหยิบมาลูบคลำอีกครู่หนึ่งก็วางลง ทันใดนั้นหัวปลีกลายเป็นกระต่ายวิ่งเพ่นพ่าน กรมหลวงชุมพรทอดพระเนตรเห็นอัศจรรย์ดังนั้นจึงเรียกให้คนมาดู อีกสักครู่กระต่าย ที่วิ่งอยู่ก็กลับมาหาหลวงปู่ศุข หลวงปู่จึงจับวางไว้ที่กองเก่ากลายเป็นหัวปีไปอย่างเดิม กรมหลวงชุมพรไม่รอช้า ชวนพระยากาศกำแพงแหงและผู้ติดตามอีกสองคนขึ้นไปกราบนมัสการหลวงปู่ คุยกันสักพักหลวงปู่ก็ชวนขึ้นไปที่กุฏิ ต่างคุยกันถูกคอจนถึง สี่ถึงห้า ทุ่มก็เสด็จกลับเรือ หลวงปู่ก็ไม่รู้ว่าคนที่คุยด้วยนั้นเป็นใคร เช้ารุ่งขึ้นให้คนไปสืบถามกับคนที่มาในเรือจึงได้รู้ว่านี่แหละคือพระองค์ อาภากรลูกในหลวงรัชกาลที่ห้าเช้ารุ่งขึ้นกรมหลวงชุมพรก็เสด็จขึ้นไปหาหลวงปู่อีกครั้ง หลวงปู่ก็รับรองเต็มที่ยกนี้คุยกันยาวถึงบ่ายสองต่างก็ไม่รู้สึกตัวหลวงปู่ลืมฉันเพลเสด็จในกรมก็ไม่ได้เสวยอาหารกลางวัน ตอนบ่ายหลวงปู่ได้ถามว่าอยากเห็นคนเป็นจระเข้ไหม กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์ทรงทราบความจริงจากปากคำของหลวงปู่ศุข ทำให้เกิดความตื่นเต้น ใครจะได้ชมก่อนเอ่ยปากออกไปหลวงปู่ศุขท่านได้กล่าวดักคอขึ้นก่อนซึ่งได้บันทึกไว้ตามประวัติดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายอยากจะให้อาตมาแสดงให้ชมหรือท่านมีความปรารถนาที่จะได้ชมดูหรือไม่กรมหลวงชุมพรและนายทหารร่วมขบวนครั้งนั้นต่างก็รับปากคำหลวงปู่ศุขเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากจะเห็นเพื่อประจักษ์แก่สายตาตัวเองหลวงปู่ศุขท่านได้กล่าวขึ้นซ้ำๆว่า เมื่อท่านปรารถนาที่จะได้ชม อาตมาก็จะแสดงให้ท่านทั้งหลายชมขอให้ท่านจงจัดคนท่านมาให้อาตมาสักคนหนึ่ง เอาคนที่ล่ำสำแข็งแรงหน่อยอาตมาจะได้แสดงให้กลายเป็นจระเข้ให้พวกท่านทั้งหลายชมเป็นขวัญตา กลุ่มนายทหารทั้งปวง ได้ตั้งใจฟังเสียงของหลวงปู่ศุขอย่างใจจดใจจ่อเพราะมีความสนใจอย่างมาก กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระองค์จึงคัดเลือกทหารที่ร่วมขบวนอาสาที่จะมาเป็นจระเข้โดยความยินยอมที่จะให้หลวงปู่ศุขทำพิธีให้ทุกคนได้ประจักษ์ เมื่อนำทหารผู้นั้นมาให้หลวงปู่ศุขพิจารณาตรงหน้า หลวงปู่ศุขก็ได้ถามขึ้นว่า เจ้าจะยอมอธิษฐานจิตเกิดอิทธิฤทธิ์ให้คนกลายเป็นร่างจระเข้เพื่อให้เจ้านายทุกท่านทั้งหลายนี้ได้ชมอย่างนั้นหรือไม่ พลทหารเรือคนนั้นก็ตอบว่าข้าน้อยขอถวายด้วยความเต็มใจที่จะเป็นจระเข้ หลังจากที่หลวงปู่ ได้ฟังคำจากพลทหารอย่างมั่นใจแล้วหลวงปู่ ได้สั่งให้นำเชือกมะนิลาเส้นขนาดเคืองไม่ขาดง่ายๆมีความยาวพอสมควรให้ผูกมัดเอวพลทหารคนนั้นอย่างแน่นหนาแข็งแรงเพราะ เมื่อความจริงปรากฏคือคนจะกลายเป็นจระเข้แม้เกิดอาการดิ้นรนอย่างรุนแรงตามวิสัยของสัตว์เชือกมะนิลานั้นสามารถคงทนไม่ขาดหรือไม่หลุดออกง่ายๆแล้วคณะทั้งหมดก็ยกขบวนเดินไปที่สระน้ำภายในวัดที่ใหญ่และลึกพอประมาณขณะนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ได้สั่งให้พลทหารคนนั้นนั่งคุกเข่าลงข้างๆสระน้ำพร้อมกับหลับตาพนมมือนิ่งอยู่หลวงปู่ได้เข้าทำพิธีโดยมือข้างหนึ่งจับปลายเชือกเอาไว้จากนั้นหลวงปู่ศุขได้กำหนดจิตหลับตา นิ่งสู่ภูมิแห่งสมาธิ ทำจิตเป็นกลาง วางอารมณ์เป็นหนึ่ง จากนั้นหลวงปู่ศุขได้อธิษฐานจิตให้เกิดอิทธิฤทธิ์ทางใจ จิตที่ได้ฝึกฝนอบรมดีแล้วก็เกิดปรากฏการณ์อัศจรรย์ขึ้น ขณะที่หลวงปู่เพ่งจิตไปยังทหารหนุ่มผู้กล้าเสียสละตน ด้วยจิตใจอันแน่วแน่และศรัทธา มือข้างหนึ่งของหลวงปู่มิได้จับปลายเชือก แต่ยื่นออกไปข้างหน้าในท่ากึ่งตบกึ่งผลักอย่างหลังของทหารผู้นั้น ด้วยอำนาจจิตอันแรงกล้ากับกำลังที่ผลักออกไปยังพลทหารผู้นั้นตกลงไปในสระน้ำนั่น ดังตุ้มน้ำกระจายฉับพลันอันสิ่งอัศจรรย์ซึ่งยากนักหนาที่จะได้พบเห็นอย่างบ่อยๆ แต่ได้ปรากฏแก่สายตาที่เพ่งมองอยู่ทุกคู่ เพราะในบ่อน้ำใหญ่นั้นก็ปรากฏจระเข้ตัวใหญ่กำลังฟาดหัวฟาดหางดำผุด ดำว่ายอยู่ในสระอย่างคึกคะนอง อวดเขี้ยวอันแหลมคมไปมา ทุกคนในที่นั้น ต่างก็ตกตะลึงพลึงเพลิดในคุณวิเศษอภิญญาของหลวงปู่ศุข ภาพในเหตุการณ์ครั้งนั้นนับเป็นภาพที่ทุกคนไม่อาจลืมเลือน หลวงปู่ศุขท่านได้ปล่อยให้จระเข้ใหญ่ตัวนั้นแหวกว่ายแสดงกิริยาขัดขืนขณะที่ผูกไว้ด้วยเชือกเส้นใหญ่จนในที่สุดเป็นเวลาอันสมควรแล้ว หลวงปู่ศุข จึงได้เอ่ยขึ้นว่า ท่านจะมีความปรารถนาให้จระเข้นั้นกลับมาเป็นคนดังเดิมหรือไม่ หรือจะให้เป็นจระเข้อยู่ตลอดไป กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงตอบแก่หลวงปู่ศุขว่า พระอาจารย์ที่เคารพ ฉันมีความปรารถนาที่จะให้จระเข้นั้นกลายเป็นร่างคนดังเดิม มิได้ปรารถนาจะให้เป็นจระเข้ตลอดไป เพียงเพื่อให้ชมความอัศจรรย์อันเกิดจากอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จากอาจารย์แล้ว ก็นับว่าเป็นบุญตายิ่งนัก หลวงปู่ศุขทราบดังนั้นก็ส่งเชือกให้ทหารที่แข็งแรงหลายคนจับปลายเชือกเอาไว้ โดยกำชับว่าจงพยายามจับเชือกดึงเอาไว้ เพื่อรักษาปลายเชือกไว้ให้จงดี อย่าได้ปล่อยไปเป็นเด็ดขาด มิฉะนั้นจระเข้จะดำลงน้ำไปกบดานเสียที่ก้นสระ เมื่อนั้นจะเป็นการยุ่งยากแก่การกระทำให้กลายเป็นคนดังเดิมได้ หลวงปู่กล่าวจบ ก็ส่งปลายเชือกให้กลุ่มบุรุษที่มีความแข็งแรงเหล่านั้น หลายคนเมื่อได้รับเชือกแล้ว ก็ต้องคอยดึงเชือก คอยรั้งเอาไว้อย่างวุ่นวายกันเลยทีเดียว น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งขณะที่หลวงปู่สุขท่านจับปลายเชือกเอาไว้จระเข้ตัวใหญ่ตัวนั้นแม้จะดิ้นรนฟาดหัวฟาดหางอย่างไรก็ไม่เป็นที่รบกวนเหนี่ยวรั้ง ของหลวงปู่เลย ท่านจับไว้เฉยๆด้วยมือข้างเดียวแท้ๆ หลวงปู่สุข ท่านเดินตรงไปยังกุฏิของท่าน แล้วตักน้ำใส่บาตรจนเต็มจากนั้นท่าน ได้เข้าไปนั่งสมาธิภาวนาเพ่งจิตแก่กล้ามั่นคง วางลงไปในน้ำที่เต็มบาตรแล้วอธิษฐานจิตด้วยอำนาจอย่างมากมาย เสร็จพิธีกรรมแล้วหลวงปู่ท่านเดินลงมาจากกุฏิไปยังสระน้ำในมือของท่านประคองบาตรน้ำพระพุทธมนต์มาด้วยจากนั้นหลวงปู่ได้บอกแก่คนที่รั้งตัวจระเข้นั้นให้ดึงเชือกตึงๆเพื่อจะได้ให้จระเข้ลอยตัวขึ้นมาเต็มตัว นาทีอันระทึกก็มาถึงอีกครั้งคือหลวงปู่สุขค่อยๆเทน้ำมนต์ลงไปตั้งแต่หัวจระเข้จนถึงหางจนหมดบาตร ด้วยตบะธรรมอันแก่กล้าที่หลวงปู่สุขท่านได้บำเพ็ญมานับเป็นสิ่งอัศจรรย์ที่ได้พบคณะทหารอันมี กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และนายทหารเรือคนสำคัญสำคัญตลอดถึงคณะผู้น้อยร่วมขบวนมาต้องตื่นเต้นระทึกใจกันอีกครั้งด้วยขณะนี้สายตาทุกคู่ต่างเบิกโพลงมองดูด้วยอาการไม่กระพริบเพราะเบื้องหน้าภายในสระน้ำปรากฏว่าร่างของจระเข้ที่มีเชือกผูกเอาไว้อยู่บัดนี้ได้กลายเป็นร่างของพลทหารคนเดิมซึ่งกำลังสาวเชือกขึ้นมาจากสระน้ำ กรมหลวงชุมพรพระองค์ศรัทธาเลื่อมใสในปู่สุขเป็นอันมาก ถึงกับเข้ากราบนมัสการขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ตั้งแต่นั้นเลยทีเดียว ภายหลังคลายจิตหมดสิ้นแล้ว พลทหารคนนั้นก็กลายเป็นดารายอดนิยมไปเลยทีเดียว เพราะถูกสัมภาษณ์สอบถามอาการขณะของเขาที่กลายเป็นจระเข้คำถามที่ถูกป้อนนานาประการเช่นเป็นจระเข้แล้วมีความรู้สึกยังไง เห็นคนแล้วอยากกินหรือไม่หายใจในน้ำได้อย่างไร ความคิดขณะที่เป็นจระเข้เหมือนกับความคิดขณะที่เป็นคนหรือเปล่าแต่ทหารผู้โชคดีกับกล่าวสรุปง่ายๆว่าเป็นใจความดังนี้ภายหลังจากรับคำของหลวงปู่สุขแล้ว ใจของตนเอง ก็ไม่เชื่อว่าหลวงปู่จะทำได้อย่างที่พูดแต่ที่ยอมก็เพราะอยากรู้ว่าขณะที่เป็นจระเข้จิตใจจะเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรบ้าง ครั้นหลวงปู่สุขท่านตบลักษณะตบกลางหลังร่างลอยลงสระน้ำอาการผิดแปลกก็เกิดขึ้น คือ ขนพองสยองเกล้า พอร่างกายสัมผัสกับน้ำเท่านั้น ก็ทำให้รู้สึกว่ากำลังวังชาไม่รู้มาจากไหนมันเกิดมีมากขึ้นอย่างประหลาดตนจึงดำผุดดำว่ายเล่นอย่างสนุกสนานสิ่งที่น่าสงสัยอยู่นั้น ทำไมพวกเราทุกคนที่อยู่บนปากสระจึงพากันแปลกใจ ทำไมจะต้องตะลึงตาค้างกันได้ทั้งๆที่ตนเองมองรูปร่างตนเองว่าเป็นคนเหมือนเดิมไม่กลับกลายแปลงเป็นจระเข้เลย จิตใจตอนนั้นตนเองรู้สึกเฉยๆไม่ทุกข์ร้อนอะไรผิดกับคนข้างบนที่มองตนเป็นจระเข้ตัวใหญ่ไปเสียนี่นี่คือคำกล่าวของทหารเรือผู้นั้นซึ่งเล่าไว้ในประวัติของหลวงปู่สุข และในประวัติของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์บิดาแห่งกองทัพเรือไทย ครั้งนั้นกรมหลวงชุมพร ก็ไม่ได้เสด็จตากอากาศไปที่ไหนอีกมีเวลาเมื่อใดต้องเสด็จไปประทับที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ขณะเดียวกันก็สร้างกุฏิหนึ่งหลังขึ้นที่วังนางเลิ้งสำหรับให้หลวงปู่พักเมื่อมากรุงเทพเมื่อหลวงปู่มาแต่ละครั้ง ก็ปรากฏว่ามีบริวารของเสด็จ รวมทั้งประชาชนอื่นๆแห่แห่ไปหาแน่นกุฏิ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อขอของดีกรมหลวงชุมพร ต้องกำหนดเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงเพลรอบหนึ่งและยามค่ำถึงสามทุ่มอีกรอบนอกนั้นห้ามรบกวนหลวงปู่ หลังจากที่ได้ฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ก็มีเรื่องเล่าถึงการอยู่ยงคงกระพันชาตรีของกรมหลวงชุมพรหลายเรื่อง เรื่องหนึ่งเล่ากันว่า ขณะที่ทรงเสวยน้ำจันทร์อยู่ที่วัดนางเลิ้งมีคนวิ่งเข้ามาทูลว่าขณะนั้นมหาดเล็กของพระองค์คนหนึ่งกำลังมีเรื่องทะเลาะวิวาทอยู่กับนักเลงนางเลิ้งถูกนักเลงหลายคนช่วยกันรุมเสด็จจึงส่งรถม้าออกไปอย่างรีบด่วนและไปถึงขณะที่พวกนักเลงกำลังใช้ดาบรุมมหาดเล็กของพระองค์อยู่จึงกระโจนจากรถม้าเข้าคล่อมร่างของมหาดเล็กที่เสียทีท่านอนหงายอยู่บนพื้นไว้ คมดาบของนักเลงจึงลงกลางหลังของพระองค์ดังฉึกแต่ไม่เข้าทำเอาพวกนักเลง พากันตกใจพอดีกับมารดาของมหาดเล็กในวังวิ่งตามมาทันพวกนักเลงจึงพากันเพ่นหนีโดยไม่รู้ว่าพระองค์เป็นใคร ทุกวันนี้ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่า ทุกศาลก็มีรูปปั้นของกรมหลวงชุมพรเคียงคู่อยู่กับหลวงปู่ศุขเสมือนพระองค์เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันกับหลวงปู่ และมีผู้ไปกราบไหว้ไม่ขาดสาย บ้าง ก็นำสำรับอาหารไปถวายเหมือนหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ภายในโบสถ์ ยังมีภาพฝีพระหัตถ์ของสมเด็จประดับไว้บนฝาผนังส่วนภายในตำหนักของเสด็จ ก็อยู่ในวัด ที่ยังมีเครื่องแบบและสิ่งของต่างๆของพระองค์แสดงไว้ให้ชม หลวงปู่ศุขมรณภาพโดยโรคชราเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ปีเดียวกันกับที่กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมทิ้งไว้แต่เรื่องราวที่น่าพิศวง ของอาจารย์และศิษย์คู่นี้ให้เล่าขานกันต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอคุณสามารถกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามและรูปกระดิ่งสั่นเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของทางช่องเราถ้ามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆคุณจะได้รับชมก่อนใครอย่าลืมกดเยอะๆนะครับ